สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับการ ดูพระผิวหิ้งนะครับว่า ว่าเป็นแบบไหนนะครับ ลักษณะผิวหิ้งแท้ๆนะครับ ผมหลายคนนะครับ มีหลายคนมากนะครับ ที่ยังดูผิวหิ้งไม่เป็นนะครับ ยังแยกแยะไม่ออกระหว่างผิวหิ้งกับ งานเก๊ฝีมือนะครับ ผม อืม วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการสังเกตผิวหิ้งแท้ๆนะครับ อืม อ่า เอาเริ่มจาก อ่า เอา นี่ต้นนี้ก่อนเลยนะครับ เริ่มจากต้นนี้ก่อนเลย เป็น เป็นงั่งอยุธยา อยุธยาพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เกตตุ่มนะครับ อันนี้ผิว ผิวหิ้งนะครับ ผิวเดิมๆนะครับ คืองั่งผิวหิ้งเนี่ยคือไม่ ไม่เคยผ่านการใช้งาน ไม่ ไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับผม คืองั่งสมัยโบราณเนี่ย คือบางคนเขาอาจจะเอาไปฝังตามซอกกำแพง ตามซอกกำแพงวัด ไปฝังพวกใน ตาม พวกเจดีย์พวกอะไรต่างๆนะครับ งั่งสมัยโบราณนะครับผม มันก็จะพอขุดได้ออกมาแล้วก็จะเป็นผิวหิ้งผิวเดิม คือไม่ได้ใช้งานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อาจจะมี อาจจะมีนี่ครับ เป็นขาวๆนี่คือนวลนวลนวลดินนะครับ นวลนวลดินคือ ก็เหมือนพวกนี้ก็เหมือนดูดูเหมือนพระกุนะครับผม ดูเหมือนพระกุ อาจจะมีนวลดิน ขาวเข้มขาวอ่อนนะครับ อ่า เนี่ยครับ เป็น เป็นเม็ด เป็นเม็ดของเขา เป็นเม็ด เม็ดสีสนิมที่คือแบบว่าอยู่ใน อยู่ในความชื้นมานานแบบหลายร้อยปีนะครับ เขาก็จะมี เขาก็จะมีเม็ด เม็ด เม็ดสีหรือเม็ดสนิมเนี่ยเขาเรียกคราบ คราบ คราบ เขาเรียกว่าถ้าคนสมัยโบราณเขาเรียกว่า อ่า สนิมเม็ดพริกครับผม จะเกาะอยู่ตามจามซอกเนี่ยนะครับ เนี่ยครับ จะ จะเป็นเม็ดเม็ดนะครับผม จะเป็นเม็ดเลยเนี่ย อันนี้ อันนี้คือ อันนี้คืออาจ อาจจะเป็นคราบฝุ่นนะครับ อาจจะเอาออกมาจากกุ แล้วก็อาจจะเอา ไม่รู้ค่า แล้วก็เอาวาง เอาวางไว้ตาม ตามหิ้งหรืออะไรต่างๆนั้นก็ให้เกิดคราบฝุ่นอะไรพวก อันนี้ก็เป็นการพิจารณาเก๊แท้ได้นะครับผม อืม นี่นะครับ เป็นผิว ผิวหิ้งนะครับ ลักษณะของเขาก็จะเป็น คือพวกผิวหิ้งเนี่ย มันก็พวกที่เขาหล่อโบราณออกมาครับผม มันก็จะเป็นสีแบบออกน้ำตาลไหม มันจะไม่เชิงดำนะครับนี่ ถ้าคือไอ้ดำๆนี่คือหลุดออกไปแล้วก็จะออกเป็นน้ำตาล น้ำตาล คือน้ำตาล น้ำตาลอมแดงนี่ออกส้มๆนะครับ ออกส้มๆ นี่นะครับ ผิว ผิวหิ้งนะครับผม นี่นะครับ คือหลายคนก็ดูไม่เป็นคิดว่าเออผิวหิ้งเนี่ยเป็น เป็น เป็นพระเก๊งานฝีมือนะครับ แต่จริงๆก็คือผิวหิ้งเนี่ย ผิวหิ้งคือพระเดิมๆที่ไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับผมนี่นะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ ก็จะเป็นน้ำตาลอมส้มออกแดงๆนิดๆนี่ก็ผิวข้างในนี่โดนโดนสัมผัสไปมากก็จะออกเหลืองๆนะครับ ออก ออกจากเหลืองเหลืองอมเขียวนะครับ ก็ วิธีการดูเหมือนหล่อหล่อโบราณเหมือนหลวงพ่อเงินบางคลาน เพราะอายุร้อยๆปีเขาก็ จะเป็นแบบนี้ครับเหลืองอมเขียวนะครับผมนี่นะครับสนิมเขาจะเป็นแบบเม็ดๆเลยนะครับสนิมเขาเป็นเม็ดๆเลย แต่นี่กล้องผมไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับนี่นะครับนี่พอนี่ครับอ่าน้ำตาลไหม้น้ำตาลอมดำแต่ก็ไม่เชิงว่าจะดำปิดนะครับเป็นดำอ่อนๆบางๆแล้วพอนี่พอพอเริ่มโดนสัมผัสก็จะออกเป็น น้ำตาลอมแดงอมส้มนิดๆก็จะมีเนื้อในอาจจะเหลืองๆบ้างนะครับนี่ อันนี้เป็นคราบฝุ่นนะครับไอ้ขาวๆนี่อาจจะเป็นนวลดินนวลดินนะครับผมขาวๆนี่นะครับเป็นเป็นนวลดินนะครับองค์ประกอบฟาร์มแท้นะครับผม ก็อาจจะมีอาจจะมีพวกสนิมเกาะอยู่ตามซอกนี่นะเป็นคราบนะครับผมเพราะว่าอันนี้ ผิวหิ้งเนี่ยเป็นอะไรที่ของเก๊นี่ยังยังไม่สามารถทำได้นะครับอืม มันมีหลายลักษณะนะครับผิวหิ้งก็จะอันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นผิวผิวเดิมๆนะครับนี่ตรง จะมีอันนี้คือสนิมเดิมๆนะครับฟ้าเข้มฟ้าอ่อนนะครับนี่ตรงนี้นะนี่นะครับ เป็นสนิมเดิมๆนะครับสนิมเดิมคืองั่งตัวนี้ไม่ไม่เคยผ่านการใช้งานว่า ดินดินเบ้าในซอกหูยังยังยังอยู่นี่นี่คือดินเบ้านะครับดินเบ้าที่เขาทา เขาเขาปั้นหุ่นเทียนเอาเอาแบบมาประกบหน้าหน้าหลังคันนี้นะครับแล้วก็แล้วก็ปาดแบบบาดแบบแล้วก็เอาดินขี้งัวหรือดินแกบเนี่ยพอกพอกประกบ หุ่นเทียนไว้นะครับมันก็จะเกิดนี่นะครับ ก็จะมีดินดินตรงนี้เขาเรียกดินดินดิน ดินที่ว่าพอกหุ่นหุ่นเทียนนะครับผมก็ยังเหลือยังยังเหลือดินอยู่นะครับ ตัวนี้ผิวเดิมๆเลยนะครับผม เป็นงั่งยุทธยาเสียนเสียโล้นพิมพ์เล็กนะครับ งั่งยุทธยาเสียโล้นนี่คือผิวเดิมๆนี่ก็จะมีมีโดนดินก็จะมีฟ้าฟ้าเข้มๆอ่อนๆนะครับผมอันนี้เป็นงานฝีมือที่ยังทำไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้เกิดจากน้ำยาครับผมเพราะพวกนี้อยู่ใน อยู่ในกุอยู่ในซอกกำแพงมาหลายร้อยปีก็จะเกิดสนิมสนิมขึ้นนะครับผม เกิดจะเกิดสนิมขึ้นนี่ครับมีฟ้าเข้มฟ้าอ่อนอาจจะมีนวลดินขาวๆบ้างครับแต่คือไม่ได้ขึ้นทั้งองค์นะ ขึ้นแค่นิดขึ้นแค่เป็นเป็นเป็นบางส่วนนะแล้วแต่ว่าส่วนไหนอาจจะโดนความชื้นมากเขาอาจจะขึ้นนะครับผม นี่นะครับ นี่ครับนี่เป็นเป็นเนี่ยคือเรียกน้ำตาลไหม้ครับผมแต่มันจะไม่ได้ไม่ได้ไหม้แบบว่าดำปิดเลยนะครับผมถ้าแบบแบบดำปิดเลยคือ อ่าน้ำเป็นน้ำยาลมดำนะครับลมดำมันจะดำแบบเป็นปื้นเลยคือดำแบบดำสม่ำเสมออันนี้มันดำ มีเขาเรียกอันนี้เขาเรียกสีสีน้ำตาลไหม้อาจจะมีไหม้จนดำบ้างแต่แต่ในความดำก็จะมีออกน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนแล้วก็ออก ออกสีส้มๆนี้คือสีส้มๆนี่คือ คือพวกเนี้ยมันไอความดำความความ ความดำเนี่ยคือมันไม่ได้ดำไม่ได้ดำปิดนะครับอาจจะ อ่าสีดำดำอมน้ำตาลแล้วนี่คือเนื้อในนะครับออกส้มๆแล้วส้มๆแล้วถ้าสึกเข้าไปอีกก็จะเป็น เป็นเป็นเหลืองอมเขียวนะครับผมอันนี้เป็นสำริด สำริดทองดอกบวบนะครับนี่ก็จะเป็น เนี่ยนะครับนี่ที่เขาโดนสัมผัสบ้างอาจจะนี่ผิวผิวน้ำตาลไหม้เปิดก็จะเป็นสีสีสีน้ำตาลน้ำตาลส้มน้ำตาลอมแดงนะครับ นี่คือง่างผิวเดิมนะครับผม หลายคนก็ยังยังยังดูง่างผิวเดิมไม่เป็นนะครับ อืมแล้วก็อันนี้ก็นี่นะครับเป็น เป็นเป็นคราบสนิม นี่คือง่างผิวหิ้งนะครับไม่ได้ไม่ได้ผ่านการใช้นะครับก็จะมี ก็จะมีนี่ก็นี่ก็นี่ง่างแบบอยู่ในดินแบบหลายร้อยปีอาจจะดูนี่นะครับตรงตรงนี้ก็เป็นตรงรอยปลายปลายนิ้วมือผมนะครับปลายนิ้วมือผมนะครับเป็น เป็นสำริดที่ว่าโดนเขาเรียกว่าโลหะมันกินตัวครับผมโลหะกินตัวคือสำริดนี่มันโดนกัดกินไม่นี่ครับเขาเรียกผิวหิ้งผิวเดิมครับ เนี่ยเป็นน้ำตาลเขาเรียกน้ำตาลไหม้นะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้ตอนหล่อหล่อมันโดนความร้อนเยอะมันก็จะเกิดน้ำน้ำตาลไหม้คืออาจจะมีดำบ้างนิดหน่อยนี่ครับดำๆนะครับแต่ไม่ใช่ว่าดำปิดนะครับดำคือแบบ ดำคือแบบบางๆแล้วนี่สีนี่นะครับเริ่มเริ่มโดนสัมผัสบ้างอะไรก็จะเปิดเปิดไปดำก็หลุดไปแล้วก็จะเป็นน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนอาจจะมีนวลนวลดินผสมบ้างนิดหน่อยนะครับ อืม เพราะพวกนี้ฝังอยู่ใน ไอ้พวกเจดีย์พวกในสถูปอะไรโบราณเนี่ยเนี่ยครับเขาอันนี้เขาเป็นเขาเรียกสนิมเม็ดพริกก็จะขึ้นเป็นเม็ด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 แบบนี่ครับตรงยิ่งตรงหน้านี่ยิ่งดูเลยขึ้นเป็นเม็ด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 นะครับ ถ้าเกิดของเก๊นี่คือเขาเอาน้ำยาลมดำเขาชุบลงไปทั้งตัวเลยของเก๊ครับมันจะไม่เป็นแบบนี้มันจะดำเป็นปื้นไปเลยครับผมมันจะไม่ไล่สีแบบนี้มีมีน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนนะนี่คือง่างง่างผิวง่างผิวหิ้งนะครับ ง่างผิวหิ้งหลายคนก็ยังยังดูไม่เป็นว่าผิวหิ้งคืออะไร นี่ครับก็จะมีอ่าแบบนวลดินขาวๆบ้างนิดหน่อยแต่ไม่ได้ขาวทั้งองค์ก็จะขึ้นเป็นบางจุดนะครับเป็นบางจุดเนี่ย ตามตามซอกเห็นไหมจะขึ้นบ้างนิดหน่อยก็จะมีนี่เขียวเข้มเขียวอ่อนฟ้าเข้มฟ้าอ่อนนะครับ อันนี้คือน้ำตาลนี่คือน้ำตาลไหม้นะครับนี่คือน้ำตาลไหม้รอยรอยรอยโลหะรอยโลหะไหม้กับดินขี้งัวนะครับก็จะเปิดเกิดน้ำตาลไหม้หรือน้ำตาลอมดำ คือบางบางที่ก็จะดำไปเลยนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะดำปิดนะครับเป็นเป็นดำแบบอ่อนๆคือยังเกาะผิว องค์งั่งอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับนี่ครับฟ้าเข้มฟ้าอ่อนนะพวกนี้ก็เขาเรียกว่าองค์ประกอบความแท้พวกนี้ต้องต้องครบนะครับ องค์ประกอบความแท้ต้องต้องครบ นี่ครับผิวมันจะขึ้นเป็นเม็ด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 เล็กๆละเอียดละเอียดอย่างนี้คือคือคือผิวด้วยอันนี้คือผิวอันนี้คือน้ำตาลไหม้เปิดแล้วก็จะเห็นเนื้อสำริดข้างในสำริดทองดอกบวบนะครับแต่อันนี้คือไม่ได้เปิดหมดนะครับ แค่แค่น้ำตาลไหม้เปิดไปอันนี้คือผิวผิวชั้นนอกถ้า ถ้าสึกจริงๆเนี่ยมันก็จะไม่เห็นสีน้ำตาลน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนนี้ก็จะเห็นแบบว่าเนี่ยข้างในเนี่ยเป็นเป็น เป็นเป็นเนื้อแท้ๆของเขาเลยเริ่มเห็นว่าเป็นเป็นเหลืองอมเขียวก็เหมือนเนื้อหลวงพ่อเงินบางคลานครับผมจะมี นี่ครับเป็นฟ้าเข้มฟ้าอ่อนพวกนี้เป็นการพิจารณาความแท้ของของงั่งนะครับผมหลายคนน้อยคนนะครับที่ดูดูไม่เป็นนะครับงั่งผิวหิ้งนะเพราะสมัยนี้มันหาคนดูงั่งผิวหิ้งอ่ะ ไม่มีมันมีไม่กี่คนนะที่ดูดูคนบางคนเห็นแล้วฟึบ เขาบอกเก๊แล้วคือเขาดูไม่เป็นไงงั่งผิวหิ้งเขาจะดูบางคนก็ดูแต่งั่งสึกๆเป็นนะครับผมแต่คืออย่างเงี้ยเป็นการแยกแยะได้เลยนะเก๊แท้คือมันจบที่เนื้อครับผมองค์ประกอบความแท้มันครบครับผมถ้าเกิดลมน้ำยาเนี่ยคือมันจะดำเป็นปืดไปเลยมันจะไม่มีพวก อ่าสีฟ้าเข้มฟ้าอ่อนพวกนี้เป็นการโดนความชื้นต้องอยู่ใน อยู่ในกุอยู่ในเจดีย์อยู่ตามซอกกำแพงก็จะมีก็จะมีความชื้นของเขาแล้วก็มันจะเกิดฟ้าเข้มฟ้าฟ้าเข้ม ฟ้าอ่อนแล้วก็จะอาจจะมีนวลดินบ้างที่ว่าเขาเขาออกมาแล้วเขาไม่ได้ล้างอาจจะไอ้พวกนี้โดนสัมผัสอาจจะโดนหลุดไปแล้ว นี่ครับผมเป็นเป็นนวลดินที่อยู่ในกุอาจจะมีขาวขาว ขาวขาว ขาวแบบขาวแบบขาวไปเลยแล้วก็จะมีขาวแบบ ขาวขาวขุ่นๆนะครับผมนี่เป็นการพิจารณาแบบเก๊เก๊แท้ได้ได้ง่ายเลยนะครับผมถ้าเจอแบบนี้เจอแบบนี้คือ ถ้าเจอแบบนี้คือแท้เลยครับผมเจอแบบนี้คือแท้เลยอืมเป็นง่างผิวหิ้งนะครับผม แล้วแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ผิวหิ้งนะครับผมนี่ก็นี่ในซอกครับ อันนี้ในในในซอกเขานะครับในซอกแล้วก็จะมีนี่นะครับ เนี่ยครับจะมีฟ้าฟ้าเข้มฟ้าอ่อนแล้วก็มีขาวเข้มขาวขุ่นพวกนี้คือธรรมชาติฟาร์มเก๊ทำไม่ได้นะครับธรรมชาตินี่ก็รอยรอยยับย่นของโลหะหล่อโบราณนะครับก็ต้องก็มีบ้างนะนี่ครับในซอกหูนะครับนี่คือผิวหิ้งผิวเดิมๆเลยนะครับแต่ตัวนี้มันกลับนะครับอันนี้เป็น เป็นกลับผิวออกมาขามเปียกครับผมตัวนี้ค่อนข้างจะแก่ทองคำ นี่ครับนี่คือผิวเดิมๆแล้วเขาจะพวกนี้เขาจะไล่สีนะครับไล่สีก็จะมีเนี่ยครับเห็นไหมมีฟ้าเข้มฟ้าอ่อนจะออกเขียวๆบ้างนะครับ แล้วก็จะนี่นะครับ นี่มีดวนนวลดินขาวๆข้างบนนะครับ แล้วก็นี่นี่นะครับ มีฟ้าเข้มคือพวกเนี้ยเขามันก็เหมือนพวกสมเด็จนะสมเด็จถ้าขาวทั้งองค์ก็ไม่ใช่ถ้าเป็นร้อยปีนะพวกนี้ก็จะเหมือนกันพิจารณา พิจารณาเหมือนเหมือนเหมือนพระกู่ครับผมเหมือนพระกู่ทุกอย่างเลยครับก็มีฟ้าเข้มฟ้าอ่อนอาจจะมีสีเขียวบ้างนิดหน่อยนะครับนี่นะครับ จะดูวิธีการสังเกตดูจะไม่ยากนะพวกง่างผิวหิ้งนะครับ นี่นะครับถ้าเจอแบบนี้ถ้าเจอแบบนี้นี่คือคือแท้เลยนะครับนี่นะครับ ฟ้าเข้มฟ้าอ่อนอาจจะมีเขียวๆบ้างนิดหน่อยนะเขียวๆบ้างอาจจะมีคราบเขียวๆคือเป็น พวกคราบสนิมคราบอะไรนะที่ บางทีโดนอยู่ในอยู่ในที่อับชื้นๆนานๆพวกนี้เขาจะเกิดนะครับคือ เกิดจากไอ้พวกนี้ที่เกิดจากฟ้าเข้มฟ้าอ่อนอาจจะเกิดเขียวๆนี่ เกิดจากแร่ธาตุหรือว่าแร่ธาตุที่เกาะอยู่ตามตามองค์ง่างนะครับทำให้เกิดเป็นสนิมแบบนี้นะครับผมอืม แล้วก็ นี่ครับ ดูครับแตกต่างแต่ตัวนี้นี่ตัวนี้นะครับนี่นี่ฟ้าเข้มฟ้าอ่อนอาจจะมีเขียวๆบ้างนะครับเขียวเขียวฟ้าเข้มฟ้าอ่อนอาจจะมีเขียวปนบ้างนี่ครับแล้วก็มีขาวเข้มขาวอ่อนๆนะครับนี่ครับคืองั่งงั่งผิวหิ้งผิวเดิมๆนะครับผมคือไม่ได้ดับไม่ได้ดับดำเป็นปื้นนะครับเพราะว่า หล่อโบราณเนี่ยคือ เนี่ยแล้วแล้วแล้วพอพอเนี่ยครับมันก็จะออกดำๆหน่อยๆพอนี่พอผิวผิวเขาเปิดไปแล้วนะเป็นน้ำตาลไหมหรือจนดำเนี่ยผิวเขาเปิดไปแล้วก็จะเห็นเนื้อในนะครับนี่ครับเป็น สีเขาเรียกว่าอ่า เขาเรียกว่าสำริดเปิดถึงเนื้อสำริดเนื้อในครับนี่ครับ นี่จะเป็น ฟ้าเข้มฟ้าอ่อนอาจจะเขียวๆบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้ขึ้นทั้งองค์นะครับอาจจะขึ้นเป็นบางจุด อาจจะขึ้นนี่เป็นการพิจารณาเก๊แท้แบบ ง่ายๆนะครับผมบางคนดูไม่เป็นก็งานเก๊งานสนามก็ไม่ได้จับนะบางคนพลาดของดีไปก็เยอะเยอะเยอะนะครับ นี่นะครับเนี่ยเป็นการผมแนะนำแนะนำให้เนี่ยนะครับเป็นการแยกแยะงั่งเก๊แบบ วิธีการแบบง่ายๆนะครับดูงั่งผิวหิ้งนะครับดูไม่ยากนี่ครับ พอน้ำตาลนี่นะครับพอ นี่นะครับ ค่อยๆดูกันนี่นะครับอาจจะนี่สีเขียวบ้างอาจจะมีเป็นบางจุดนะครับจะไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นทางองค์นะครับนี่ก็จะมีบ้าง พอน้ำตาลเข้มเนี่ยครับจะมีน้ำตาลเข้มบ้างแล้วก็ดำบ้างนะครับแต่ไม่ใช่ทั้งองค์นี่ก็เริ่มเห็นเนื้อในนิดๆนะครับอาจจะไม่ได้ขึ้นทั้งองค์เพราะว่า อยู่อยู่ที่การหล่อนะครับเพราะความร้อนอุณหภูมิไม่คงที่นะครับมันก็เลยสีผิวอาจจะจะไม่เหมือนกันทั้งทั้งทั้งองค์หรือทั้งตัวนี่นี่คือผิว ผิวเขาเปิดลงไปแล้วก็จะเห็นจะเห็นเนื้อ